หอสังเกตการทางตะวันตกเฉียงเหนือตั้งอยู่ติดกับประตูพระจันทร์วาซูและยังคงรักษาโครงสร้างเดิมที่สร้างขึ้นในปีพ.ศ. สองพันสามร้อยสามสิบเก้า ประกอบด้วยสามชั้นและมีศาลาด้านบน หอสังเกตการทางตะวันตกเฉียงเหนือเรียกว่าซูบุกกองซิมดอนในภาษาเกาหลีสร้างกำแพงสี่เหลี่ยมด้วยอิฐด้านนอกทำเป็นรู เพื่อให้สามารถตรวจสอบห้องด้านนอกและยิงปืนสีขาวได้ภายในมีสามชั้นและสามารถเข้าถึงได้โดยใช้บันไดเป็นโครงสร้างอันเป็นเอกลักษณ์ที่ไม่สามารถพบเห็นได้ในอาคารปราสาทอื่นๆในเกาหลี โดยปกติแล้วดอนแดเป็นสถานที่ที่สร้างขึ้นบนที่สูงออกจากปราสาทเพื่อดูแลศัตรูซูบุกกงซิมดอนถูกติดตั้งที่ส่วนโค้งของกำแพงด้านตะวันตกเฉียงเหนือหอสังเกตการอีกสามชั้นถูกสร้างขึ้นบนยอดปราสาท และมีศาลาชั้นเดียวอยู่ด้านบนเพื่อให้กองทัพสามารถติดตามได้ผนังด้านนอกมีฟังก์ชันโจมตีโดยการเจาะรูเพื่อยิงปืนใหญ่ได้เมื่อกษัตริย์จุงโจเสด็จเยือนป้อมปราการวาซองในปีหลังจากที่สร้างเสร็จ เขาพอใจกับหอสังเกตการนี้มากและเน้นย้ำว่าเป็นครั้งแรกอย่างไรให้สร้างขึ้นในป้อมโจแดดกองซิมดอนได้รับการจัดตั้งขึ้นสามแห่งบน Su Won Hwa Sung มีเพียงค้องซิมดอนทางตะวันตกเฉียงเหนือเท่านั้นที่ยังคงสภาพเดิมเมื่อตอนที่ถูกสร้างขึ้นซูจองกงซิมดอน สร้างขึ้นใกล้ประตูพระจันทร์วาซูมันตั้งอยู่ใกล้กับพระราชวังชั่วคราววาซอง ที่ซึ่งกษัตริย์จุงโจประทับอยู่ชั่วคราวดังนั้นคุณสามารถดูได้ความสำคัญทางยุทธศาสตร์ของ Gong Sim Don ทางตะวันตกเฉียงเหนือเพื่อรับรองความปลอดภัยของพระราชวังชั่วคราววาซองมีประตูวาซูมูลอยู่ข้างๆเพราะมันอยู่ใกล้กับพระราชวังชั่วคราววาซอง โดยการสถาปนาค้องสิมดอนทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ มีการสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกด้านความปลอดภัยเพิ่มเติมที่ Su Won Hwa Sung มีกองซิมดอนสองตัวกงซิมดอนทางตะวันตกเฉียงเหนือถูกออกแบบให้เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยม มันเลยทำให้เป็นไปได้เฝ้าระวังอย่างรวดเร็วและโจมตีทุกทิศทาง ดอนเฝ้าดูพื้นที่รอบๆปราสาทเพื่อดูว่ากองทหารศัตรูกำลังเข้ามาใกล้หรือไม่ นอกจากนี้ยังใช้เป็นสถานที่ป้องกันในกรณีที่ศัตรูโจมตีกองซิมดอนเป็นสถานที่ที่สร้างขึ้นโดยมีพื้นที่ว่างอยู่ข้างในชื่อเกาหลี กองซิมดอนแปลว่าด่านหน้ากลวงเนื่องจากคองซิมดอนตามอัตภาพไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกในหอคอยอิฐสูง นอกเหนือจากบันไดด้านในและลูกธนูกรีดตามผนัง เฉพาะใน Su Won Hwa Sung เท่านั้นที่คุณจะเห็นรูปร่างของกงซิมดอนในเกาหลีหอสังเกตการประเภทนี้สร้างขึ้นในป้อมวาซุงเท่านั้น มีชื่อเรียกอีกอย่างว่าโซระกักซึ่งแปลตรงตัวว่าหอหอยสัง หมายถึงรูปทรงของบันไดเวียนด้านใน มี Gong Sim Don สามคนใน Su Won Hwa Sung Gong Sim Don ทางตะวันตกเฉียงเหนือ Gong Sim Don ใต้และคองซิมดอนทางตะวันออกเฉียงเหนือ เดิมทีมีหอสังเกตการสามแห่งในป้อม Su Won Hwa Sung แต่วันนี้เหลือเพียงสองเท่านั้น มี Gong Sim Don สองตัวใน Su Won Hwa Sung กงซิมด้งทางตะวันตกเฉียงเหนือและกงซิมด้งทางตะวันออกเฉียงเหนือกองซิมดอน ตั้งอยู่ในส่วนที่สูงที่สุดของ Su Won Hwa Sung จึงสามารถสังเกตได้จากระยะไกล